สวัสดีครับพี่นุจากช่อง classicnu ครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่นุได้แกะกล่องรีวิวเจ้าโดรนจิ๋วนี่ไปแล้วนะครับแล้วมีน้องๆสนใจเยอะมากนะครับแล้วพี่นุก็ยังไม่ได้ลองบินเองเลยนะครับแล้วมีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าพี่นุบินไม่เป็นนะดิ ใช่ครับพี่นุบินไม่เป็นครับเลยไม่ได้บินนะครับแล้วครั้งที่แล้วนะครับก็รีบรีวิวให้ เขาให้มาหลายวันแล้วไม่ได้รีวิวนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองหัดบินเจ้าโดรนจิ๋วนี่กันนะครับว่าพี่นุจะบินได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ พี่นุชาร์จแบตไว้เต็มแล้วเดี๋ยวเรามาเสียบไฟมันก่อนนะครับ นี่พอเสียบแล้วไฟมันก็ติดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวพี่นุลอง เริ่มบินกันเลยครับมาตามมา เราเปิดสวิตช์แล้วครับมันมีเสียงดังติ๊ดๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ตอนนี้มันอยู่ระดับนี้นะครับเขาบอกว่ามันตีลังกาได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปไหนอ่ะ เดี๋ยว ยังควบคุมทิศทางมันไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เฮ้ยเขาบอกว่ามันตีลังกาได้เดี๋ยวลองก่อนนะ เฮ้ยอย่าขึ้นไปสูงดิ เฮ้ย แม่งตกโคตรแรงอ่ะ ตกโคตรแรงพังไปแล้วมั้ง อุ้ย รีโมทก็ตก <laughs> พัง เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย ไม่ติดเลยอะเฮ้ยติด เฮ้ยไปแล้วจะตีลังกามันอะเดี๋ยวเขาบอกมันตีลังกาได้ ไปแล้วจะพยายามตีลังกาเดี๋ยวดิ เฮ้ยดูดิ เดี๋ยว ตกไปรอบที่สองเดี๋ยว มันก็บินได้นะแต่ยังตีลังกาไม่ได้เลยอะ เขาบอกว่าตีลังกามันกดปุ่มนี้อะปุ่มนี้ แต่ลองกดแล้วมันดังตีดๆอะแต่มันยังไม่ตีเลยนะเดี๋ยวลองใหม่ มันลงมาก่อน เฮ้ย นี่ <laughs> เนี่ย เฮ้ย ไม่มืดหมดแล้ว ก็บังคับมันได้แล้วนะครับขึ้นได้แล้วบินได้แล้วก็มันก็บินสูงด้วยนะแต่ว่าพยายามจะตีลังกายังทำไม่ได้เลยมีน้องๆบอกว่ารุ่นนี้มันตีลังกาได้ด้วยนะครับถ้าคนไหนรู้ว่ามันตีลังกาอย่างไงก็ลองคอมเมนต์บอกพี่นุด้วยนะครับเดี๋ยวพี่นุจะลองพยายามอีกทีนะครับ <laughs> เฮ้ย มันตีไหมอ่ะ เฮ้ยนี่เห็นไหมมันตีลังกาแล้ว มันก็บินโอเคดีนะครับตอนนี้เล่นไปสักพักหนึ่งแบตมันก็ยังไม่หมดเลยนะ ไม่รู้ว่าแบตมันอยู่ได้นานกี่นาทีนะครับ นี่นะ ใบพัดยังแรงอยู่เลยนะครับ แต่ยังตีลังกาไม่เก่งเลยอ่ะเดี๋ยว ขอลองตีลังกาให้ได้ก่อนนะ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยแบตมันอึดมากเลยอ่ะ ยังบินอยู่ได้เลยอ่ะดูดิ เฮ้ยตกน้ำ เฮ้ย เฮ้ยมันตกน้ำเหี้ยพังไปแล้วมั้ง เฮ้ยแต่ไฟมันยังติดอ่ะ ไฟมันยังติดอ่ะเดี๋ยวลองกดดิ เฮ้ยมันยังใช้ได้อ่ะมันตกลงไปน้ำเปียกหมดเลยนี่น้ำยังหยดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันยังบินได้อ่ะเฮ้ยมันโคตรทนเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ลองไปบินก่อนว่ามันยังบินได้อยู่เฮ้ยแต่มันตกน้ำแบบเปียกเลยนะดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเปียก พวกแผงวงจรเล็กๆตรงนี้หมดเลยอ่ะ เห็นปะ เฮ้ยแต่มันยังบินได้เว้ย แล้วก็แบตแม่งอึดมากอ่ะ เฮ้ยแล้วมันก็จะไปแต่ตรงนู้นว่ะ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยให้มันแบบ ขึ้นไปสูงๆเลยอะว่ามันจะไปได้แค่ไหน เพราะว่ามันเล่นเอาพักแล้วเดี๋ยวแบตหมด ดูนะ ไปแล้ว เฮ้ยมันชนหลังคาบ้านนะเฮ้ย เฮ้ยมันลงมามันตีลังกาลงมาเว้ย เฮ้ย มันเกือบค้างบนหลังคาบ้านอ่ะแล้วอ่ะมันตีลังกาพอดีมันก็ลงมา คือตอนนี้ มันตกบ่อยนะครับจนไอ้วงกลมเนี่ยมันเบี้ยวนะครับแล้วมันไปโดนใบพัดนะครับ แต่ไม่เป็นไรมันบีบได้แล้วก็ถ้าใบพัดหักอ่ะมันมีใบพัดมาให้ด้วยสำรองอีก4อัน ตอนนี้ยังบินได้อยู่ เรายังทำให้มันกลับมาหาเราไม่ได้เลยอะเพราะว่า พอกดแล้วมันไปไหนไม่รู้ไม่รู้กดปุ่มถูกหรือเปล่านะน้องๆเล่นเป็นนะครับเข้ามาคอมเมนต์สอนได้เลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยดู100 วันจะขึ้นสูงขนาดไหน เฮ้ย มันตกในป่าอ้อย เฮ้ยต้องเข้าไปหาในป่าอ้อยอ่ะเฮ้ยเก็บนี้ไปเดี๋ยวเอากล้องมา เฮีย
ให้มันบินขึ้นอีกรอบไหมล่ะ
เฮ้ยเอารีโมทมาเอารีโมทมาเดี๋ยวเวลาไปใกล้ๆเราไปกดตอนนี้ ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวคัน คือตอนนี้นะครับมันไปตกในป่าอ้อยข้างหลังนะครับ เหมือนมันไปไกลจากสัญญาณหรือว่าพี่นุเล่นนานแล้วคราวนี้ แบตมันใกล้หมดนะครับ โอ้ มันก็เลยตกนะครับ ไม่รู้ไปตกตรงไหนเดี๋ยวเราลองเข้าไปหากันดีกว่าโอ้โหมีใบอ้อยบาดด้วยอ่ะ เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ลองกดสัญญาณแล้วบินดู เดี๋ยวเราลองกด มันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ จะเจอไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่เจอว่ะอันนู้นจากบ้านพี่หนูนะครับ มันน่าจะมาตกประมาณตรงนี้นะครับ ก็ มันเป็นโดรนลำเล็กนะฮะ พอสังเกตเห็นนะพอมันขึ้นสูงๆอะแล้วมันแบบ ว่ามันตกเองเลยอะโดยที่ไม่มีการควบคุมเฮ้ยเจอแล้วว่ะ <laughs> เจอแล้วมันยังอยู่ เดี๋ยว ตอนนี้ มันยังอยู่ครับเดี๋ยวดูว่าชีวิตมันยังรอดอยู่หรือเปล่า เราลองกดมัน เฮ้ย มันไม่หมุนแล้วอะแต่ว่าไฟมันยังติดอะโหวันนี้แบบตกน้ำตกป่า โคตรอึดเลยอะ พี่นุเล่นมานานแล้วนะ คิดว่าแบตมันน่าจะหมดแน่เลยอะ โอเค เดี๋ยวพี่นุลองไปชาร์จแบตแล้วก็ ดูว่ามันจะยังบินได้อีกหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเก็บไปดีกว่า ตอนนี้เราก็จะเดินกลับบ้านกันนะครับเราได้โดรน จิ๋วกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จแบตแล้วดูว่า ไฟมันยังติดอะคิดว่ามันน่าแค่แบตหมดอะครับพอมันสูงๆแล้วพอมันแบตหมดมันก็เลยตกนะฮะ ไม่น่าจะเป็นอะไรมากโอเค ก็เดี๋ยวลองไปชาร์จแบตก่อนดีกว่า เดี๋ยวลองชาร์จแบตไว้แป๊บนึงแล้วลองไปบินดูว่า มันยังใช้ได้ไหมมันพังหรือเปล่า ตอนนี้เราชาร์จแค่5 นาทีพอลองแค่ว่ามันยังติดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราแกะออกเนาะ ลองกดบินดูอีกรอบหนึ่งครับว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ไฟติดละ เดี๋ยวลองไปบินข้างนอกบ้านแล้วกัน รับไปครับ ถ้ายังติดนี่ถือว่าอึดมากอะ่ะ คือตกเยอะมากแล้วก็ตกน้ำแล้วก็ตกในป่าด้วยอ่ะ มา เปิดสวิตช์มัน ดูครับ เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> มันยังใช้ได้เว้ย มันยังใช้ได้ มันยังใช้ได้ มันยังใช้ได้ครับ นี่ มันยังใช้ได้ครับ เห็นไหม สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่นุกับโดรนจิ๋วนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อึดมากเลยทั้งตกน้ำทั้งตกพื้นเป็น10รอบ แล้วก็เข้าป่าแบตจนแบตหมดนะครับ ก็ยังไม่พังนะครับ กลับมาเล่นได้นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอโดรนจิ๋วนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่นุด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นุต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ